สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์มาเยี่ยม สวนของเกษตร อินทรีย์ อ่าของหมู่สิบสองค่ะ ด้านนู้นค่ะ ก็ เริ่มนะคะ อ่าผักอื่นๆเริ่มเริ่ม อ่าขายหมดแล้วค่ะ ก็เหลืออยู่ เศษนิดๆนะคะนี่ แตงกวาปลอดสาร ผักเริ่ม ตัวใหม่กำลังขึ้นนี่ค่ะ กำลังกิน แตงกวาอินทรีย์ค่ะ อร่อยมาก นะคะ มันหวาน กรอบ มันกลิ่น ของแบบธรรมชาติอ่ะ อร่อยมากๆเลย เก็บแล้วก็ ล้างแค่ฝุ่นออกแล้วก็กัดกินได้เลยค่ะ แล้วครูทัศน์กำลัง เลี้ยงเป็นเด็กเลี้ยง แพะ ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะนะคะ เด็กเลี้ยงแพะนี่ค่ะ แพะ อ่าที่ครูทัศน์กำลังดูเขาอยู่ค่ะ มาช่วยเลี้ยงป้าละม่อม นะคะ แพะตอนนี้ถูกปล่อยออกให้ออกมากิน ข้างนอกค่ะ อ่า มาดูดูการกินของเขามาสังเกตดูว่าเขากิน เขากินหญ้าแบบไหน บรรยากาศยามเย็นค่ะ ก็ อ่า ตะวันใกล้จะตกจะรับฟ้าประมาณสี่โมงเย็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถ้าว่าจะ ว่าเดินไปใกล้ๆเขาเขาจะให้ให้จับไหมเนี่ย อืม นับดูแล้วประมาณยี่สิบสองตัวนะคะยี่สิบสองตัวก็ อ่าบาลามอมว่าตอนแรกว่า เกือบสามสิบสี่สิบตัวก็คงจะขายไปแล้วบ้างนะคะก็ อ่ามาดูการกินของเขาค่ะ ดูหญ้า ตามทุ่งนานะคะ ก็ ดูเขาเล็มหญ้าน่าอร่อยจังเลยนะคะเลี้ยงง่ายมากเลย แล้วก็แพร่พันธุ์เร็วมากนะคะ มาดูบรรยากาศยามเย็นยามเย็นนะ โอ้อ่าการ เลี้ยงแพะของป้าละม่อมนะคะเขาน่ารักมากเลยตัวเล็กๆนะคะนี่นะคะ ตัวนี้น่าเป็นตัวแม่ค่ะ ตัวแม่ ท้องอยู่หรือเปล่าน่าจะท้องหรือเปล่านั่นนะคะ นมเต่งเลยท้องใหญ่ นี่ เนี่ยทุ่งนา บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านทุ่งมาเลี้ยงแพะด้วยกันนะคะ นี่ เขาจะไม่ให้ให้ให้เข้าใกล้ตัวไม่ใกล้เท่าไหร่นะคะก็ ไม่ไม่ค่อยจะคุ้นเท่าไหร่เขาบอกว่าป้าละม่อมบอกว่าถ้าไปใกล้ๆมันก็เขาจะวิ่งหนีนะคะก็ เห็นความน่ารักของเขาก็อยากให้ทุกท่านได้มาเห็นความน่ารักของเจ้าแพะค่ะ กิน แกงกวางไปด้วยอร่อยสุดๆเลย บรรยากาศบ้านๆบรรยากาศบ้านทุ่ง ยามเย็นทุ่งนา มาดูมูลแพะนะคะ เขาจะเป็นเม็ดๆนะคะไม่เหมือนพวกอ่าไม่ไม่เหมือนขี้วัวขี้ควายเนาะ แล้วก็ นี่ค่ะ อ่าถ้าเป็นอันนี้ก็บอกว่าเป็น ปุ๋ยที่ สามารถให้พืชแล้วพืช อ่าได้บำรุงทั้งผลผลผลของอ่าพืชด้วยนะคะถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่ามูลวัวมูลควายนะคะ จะ ให้แค่ บำรุงปุ๋ยทางใบนะคะแต่ท่านี้เขาจะมีบำรุงปุ๋ยทางไอผลของต้นไม้ด้วยของพืชผักหรือสวน <laughs> นี่ค่ะนี่นะคะถ้าเลี้ยงก็สามารถที่จะเอา มูลอะนะคะใส่พวกไม้ผลได้ได้ผลดีมากเลยค่ะนี่ก็ได้ฟังจากทางวิชาการเขานะคะแต่ว่าถ้าเฉพาะ เอ่ออะไรนะคะพวกปุ๋ยมูลวัวมูลควายเนี่ยที่วัวขี้ควายเนี่ยจะให้แต่ไนโตรเจนตัวนี้ให้โพแทสเซียมไปด้วยนะคะบำรุง ผลไปด้วยนี่นะคะมันก็เป็นความรู้ถ้ามี อ่านี่เอาไปใส่พวก ไม้ผลจะได้ผลดีมากค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ครูทัศน์พามาเดินเล่นในบรรยากาศทุ่งนานะคะมาเลี้ยงแพะกันค่ะก็ อ่าอยากเอาบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกบรรยากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็ นะคะ นึกย้อนในวัยเด็กวัยอดีตของเรานะคะแล้วมีความสุขนะคะในทุ่งนาเราก็จะมีนี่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 อยากให้เห็นด้วยค่ะไม่ได้เอา เสียมมาด้วยนี่ค่ะรูปูค่ะนี่รูปูนะคะนี่ที่เห็นเป็นรูเนี่ยปูค่ะ เนี่ยพวกรูปูนั่นเนี่ย นี่เยอะเลยค่ะนี่ แต่นี่เขาไม่ค่อยจะขุดกันนะคะ เยอะนะคะ นี่คือธรรมชาติในท้องทุ่งนานี่นี่ค่ะ นี่รูปู ตัวใหญ่รูเล็กก็ตัวตัวตัวเล็กรูใหญ่ก็ตัวใหญ่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาชมอากาศยามเย็นแล้วก็มาเลี้ยงแพะกับครูทัศน์กันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามกันนะคะ